สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวีนามูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไอคอนค่ะ อยู่ป .หนึ่งทับสาม ค่ะ เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องการทำหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชค่ะ โดยเราจะดูการลำเลียงของอาหารน้ำจากรากไปสู่ลำต้นแล้วก็ไปสู่ใบค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะต้องใส่แว่นตานักวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ โอ๊ยทิ่มตา ตาทิ่ม เทเด โดยอุปกรณ์ที่ใช้ทดลองนะคะ มีน้ำ แก้วสี่ใบนะคะ เพราะเราจะใช้สี่สีค่ะ นี่ค่ะสีผสมอาหารค่ะ มีสีแดง สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะคะ และนี่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือต้นกระแสน ต้นกระสาน ต้นกระสัง ถูกแล้ว สาระน่ารู้มาแล้ว ต้นกระสังจัดเป็นพันไม้ล้มลุก ลำต้นปอกหักง่าย มีความสูงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ลำต้นและใบเป็นสีเขียวและอวบน้ำ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด พบขึ้นทั่วไปในเขตร้อนทั่วโลก ประเทศไทยพบได้ทุกที่ของประเทศ มักขึ้นตามแปลงผักตามสวนและตามสนามหญ้าทั่วไป ประโยชน์ของกระสัง กระสังถือว่าเป็นผักสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย ต้นและใบใช้รับประทานเป็นผักสด ผักชนิดนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และถูกจัดให้เป็นผักต้านมะเร็งชนิดหนึ่งเลย
โอ้โห หนูรู้ข้อมูลได้ไงอะ
อ่านจากนี่ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ เราต้องเทน้ำใส่แก้วก่อนค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ใบเลยนะคะ เทเท่าเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับน้ำกันนะคะ สีผสมอาหารค่ะ เทให้หมดเลยนะคะ มันดูเหมือนสีแดงมากกว่านะคะนี่ คนเลยค่ะ อันที่สองนะคะ สีแดงค่ะ ในแก้วสีแดงที่สองค่ะ สีต่อไปนะคะ สีเขียวลงในแก้วที่สามค่ะ สีต่อไปนะคะ สีฟ้าค่ะ ลงในแก้วที่สี่ค่ะ คนนะคะ คน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่สำคัญค่ะ คือเอาต้นกระสังนะคะใส่ค่ะ เบาๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเนี่ยจะรอ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ให้มันดูสิคะว่ามันจะดูดขึ้นมาไหมเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ดูสิคะ มันเป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้สีเขียวค่ะ มันดูจะไม่ค่อยเป็นสีเขียวเท่าไหร่นะคะ เพราะมันสีเขียวอยู่แล้วค่ะ สีแดงนะคะ ก็นี่ค่ะ ดูดมานิดนึง สีชมพูนี่ก็โอ้โหใหญ่เลยค่ะว้าวสำหรับวันนี้การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ต้องเสร็จสิ้นลงลงไปแล้วนะคะ ใครสนใจก็เอาไปทำได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง The Icon Family ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะมีคลิปใหม่ แล้วก็ช่องใหม่ออกค่ะ ช่อง Icon and Friend ค่ะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สามสี่ action
วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะยีค่ะ เย้
ครับทีนะยัง
ทำไม